สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านๆสิหมักคอหมูย่าง สู่พี่น้องกินด้วยจ้า ตอนนี้ก็ตำกระเทียมใส่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการหมักของสาวอีสานบ้านๆกะสิเฮ็ดแบบง่ายๆด้วยจ้า ใส่รสดีลงไปบ่มีอันพริกไทยเนาะพี่น้องสาวอีสานบ่มีก็บ่ใส่จ้า ใส่รสดีเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ใส่เกลือไอโอดีนจ้า บ่แม่นน้ำตาลเด้อเนี่ยพี่น้อง มันคล้ายๆกัน ยุ้มๆโรยเลยบัดนี้ โรยลงไป
อยู่นำแม่เลยพ่ออยู่
บัดนี้ก็ สาวอีสานสิตัดน้ำตาลใส่จักหน่อยจ้ะเพิ่มความหวานจักหน่อย เค็มนัวหวานพอดี ต้องหวานหลายจ้ะพี่น้อง มันสิหวานโพด ใส่ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ถ้าเด็กสมบูรณ์ บัดนี้กะ ซอสแม็กกี้จ้ะซอสแม็กกี้ ใส่ลงไป ซอสหอยบัดนี้พี่น้องสาวอีสานสิใส่ซอสหอย นี่ซอสหอยจ้า ใส่ลงไป พอแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า สวมถุงมืออนามัยกันมาเนี่ย จะถุงมืออนามัยสาวอีสานบ้านๆ ใส่อันนี้แหละ คลุกคลุก คลุกเข้า มานี่หมักไว้จาก ห้าหรือสิบนาทีก็พอเลยจ้า ให้เครื่องปรุงมันเข้ากันดีแล้วให้หมูมันนุ่มแล้วค่อยเอาไปย่างจ้า ตอนนี้ก็ทำการย่างข้อหมูย่างแล้วจ้าหลังจากที่เฮาหมักไว้เรียบร้อยแล้ว
คอหมู
บ่าวสุพรรณเล่าย่างจ้า เพราะว่าเล่าย่างเหลืองดีคันสาวอีสานย่างกะ
ไม่
ไม่ครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่เอา <laughs> หมักใส่กระเทียมใส่หั่นใส่หนีเรียบร้อยแล้วบัดนี้ แต่ว่าขาดแต่พริกไทยอย่างเดียวสาวอีสานบ่บ่มีก็บ่ใส่ ใส่ตามที่มีแล้วจ้า
นี่ใส่นั้นแหละ
เหลืองอุยหุยย่างเฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้องกิน จุแจ่วก็แซ่บ
อันนี้ไม่ใช่นอนนะอันนี้คือกระเทียม <laughs> กระเทียม
ย่างไฟอ่อนๆ ไฟปานกลาง สิได้เหลืองพอดีจ้ะ
กระเทียมกระเทียม
เทียมกระเทียมใส่ลงไป อ่ะพี่น้องมาเบิ่งตอนนี้ใกล้สีเหลือง อันนั่นแล้วแหละใกล้สีสุกแล้วจ้าแต่ว่าควันอือหือตลบอบอวนไปเบิดเลย
เอาน้ำมันมันหยดสิจ๊ะ
ปานสุมปลาอ้อยรวดพี่น้อง
นี่
พูดนะน้ำมันอือมันออกมันกำลังออกเลย
มันก็อีกจักน้อยก่อนมันกำลังกำลังช่ำเลย เนี่ย
เบิ่งพี่น้องซูมเบิ่งคักๆพูดอ่ะเข้าไปใกล้ๆอือช่ำ
ตอนเอาตอนนี้ตอนนี้
พอดีกิน เดี๋ยวอีกจักหน่อยเหลืองๆแล้วแล้วเฮาก็เอาไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยจ้ะ
ตอน มันหยดติ้งติ้งเลย
พูดอ่ะ อื
คอหมูคอหมู
มคอหมูย่างพี่น้องมากินน้ำกันเด้
ใจต้องใจร่มๆใจร่มๆ
อ กินกับตำบักฮุงข้นย่างนี่ก็ต้องใจเย็นที่สุดจ้ะ
ไฟมันลุก
อันย่างใจฮ้อนนี่บ่ได้กินแท้ๆดำปิดปีเพราะว่าไฟมันลุกทั้งควันทั้งไฟพี่น้องเอ้ย
น้ำมันมันหยด
คนน่ะยศติงติง แล้วก็ควันดำก็สิลอยขึ้นมา
ตอนผัดคอหมูย่างไงมีน้ำมัน
พอก็ ก็พยายามยกขึ้นบ่ให้ไฟควันมันเข้าเนาะพี่น้องพยายามเบิ่งพุ่นน่ะ
ควันควันไม่เป็นไรแต่ใช่ไฟลุก
สุดยอดเลย
น้ำลายแตก
น้ำลายแตกน้ำลายสอพี่น้อง เป็นชิ้นเป็นข้ามหั่นกินกับตำบักหุ่งบัดเถอะนะ บัดนั้นค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเด้อจ้าพี่น้อง
เดี๋ยว
ตอนเอาไว้ทาตอนสุกพุ่นละพี่น้องเดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นพอค่ำเดี๋ยวเอาไว้มากินน้ำกันจ้า